เตือนภัย มิจฉาชีพหลอกผ่อน iPhone ตอนนี้โดนกันเยอะมากๆ ในใครอยากมีโทรศัพท์ iPhone บ้าง สมมุตินะ มีคนเดินมาบอกว่าจะให้โทรศัพท์ iPhone หนูโดยให้หนูเนี่ยผ่อนกับครูมุกวันละ20 บาท ไม่ต้องใช้หลักประกันอะไรเลย ให้หนูผ่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วหนูจะได้ของ หนูจะรู้สึกยังไง อยากได้ไหม
ไม่อยากไม่อยากไอโฟนตั้งหลายหมื่นหลายบาทคูณหลายพันเลยมันจะแบบก็ง่ายเกิน
แล้วเขาบอกว่าให้เราผ่อนไปเรื่อยๆ ยังไม่ได้ของ หนูคิดว่าหนูจะได้ไหมของเนี่ย
ไม่ได้
ให้หนูใช้เงินผ่อนแค่20 บาท 100 บาท แต่นั่นคือเงินไหมลูก เงินนะคะ เงินที่พ่อแม่หามาอย่างยากลำบาก แต่ ถามว่ามันมีร้านที่เขารับผ่อนพวกนี้ แบบจริงๆ ไม่โกงมีไหม มี อย่างตอนนี้คุณมุกกำลังผ่อนโทรศัพท์สำหรับถ่ายคลิปในชมรม TikTok ใช่ไหมคะมุกก็ใช้บริการของ ufriend อยู่
ก่อนการสอนทุกครั้งนะคะ คุณครูจะต้องเตรียมตัวมาอย่างหนัก แล้วก็ศึกษาข้อมูลมาเป็นอย่างดีแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะไปพิสูจน์เกี่ยวกับการผ่อน iPhone ที่ ufriend กันค่ะ จากที่คุณครูศึกษามานะคะ ที่ ufriend เขาจดทะเบียนบริษัท มีหน้าร้านที่ดูดีน่าเชื่อถือ อย่างอันนี้นะคะ คุณครูก็ทำการจองคิวกับแอดมิน มาถึงนะคะ ก็กรอกเบอร์โทรศัพท์เพื่อรับบัตรคิวค่ะ คนเยอะแต่ว่ารอคิวไม่นาน มาถึงก็ยื่นบัตรคิวพร้อมกับบัตรประชาชน ที่นี่ไม่มีบัตรเครดิตก็สามารถผ่อนได้ ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็พอค่ะ ตอนแรกก็กลัวๆนะคะ แต่ว่าพนักงานที่นี่เขาน่ารักแล้วก็ให้คำแนะนำดีมากๆค่ะดำเนินการแค่แป๊บเดียวก็ได้เครื่องใหม่ สามารถเช็คเครื่องได้เหมือนตอนที่ไปร้าน Apple เลยค่ะ อย่าง iPhone 14 ของคุณมุกเครื่องนี้นะคะ วางเงินดาวน์แค่หลักหมื่น ผ่อนเริ่มต้นแค่ 1,790 บาท ก็ได้เครื่องใหม่แกะกล่องแบบนี้ไปใช้เลยค่ะ ที่สำคัญคือสามารถผ่อนผ่านแอป ufriend ได้ด้วยนะคะ สะดวกสบายใช้เวลาไม่นานในการผ่อน จะวัยรุ่นหรือรุ่นใหญ่ก็สามารถใช้ได้ค่ะสำหรับใครที่อยากผ่อนของแบบปลอดภัยหายห่วง ก็ลองไปใช้บริการที่ ufriend กันดูนะคะ เขามีถึง 13 สาขาทั่วประเทศ สามารถทักไปหาแอดมินแต่ละสาขาที่ใกล้บ้านได้เลยค่ะ